สวัสดีค่ะทุกคน วันเที่ยงนี้กินข้าวกันหรือยัง บ้านเราทำผักเหนียงลวกทิ น้ำชุบกุ้งหยำค่ะ วันนี้ทำเมนูบ้านๆ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เขาเรียกผักเหนียงอะไรทุกคนเออ อยู่คล้ายๆ ยอดมันปู เดี๋ยวเราจะทำเมนูลวกทิ วันนี้นะ ไม่ได้ออกไปหลาดที กุ้งอันมีนิดเดียว เราจะเอาไปทำน้ำชุบหยำกัน ลวกทินี่เราใช้แค่ไม่กี่อย่างค่ะ มีผักเหนียง หัวหอมแดง น้ำทิ เคย แล้วก็เกลือ ใส่หัวทิค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ซื้อหัวทิมา 20 บาท ใส่เกลือ ใส่หัวหอม ใส่น้ำตาลสักอีกกัน ใส่เคยค่ะ เคยหอม เหม็ดแหละลาวนี่ ปุกที่เท่าไรแล้วก็ไม่รู้ที่ใช้ นี่เคยหอมทุกคน ใส่มากได้เลยนะ เพราะว่าไม่เค็ม ใส่ลงไปเลย เคยหอม ยีให้เนียน ผักเหมียงค่ะ ใส่ลงไปเลย พอผักเหี่ยวก็ยกได้เลยอัน เดี๋ยวพอผักเหนียงเหี่ยวอันเหลือนิดเดียวนี่ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผักเหนียงลวกทิ กุ้งค่ะ เหลืออยู่ห้าตัว เอาทำน้ำชุบหยำเดี๋ยว เมนูที่สองค่ะ เราจะทำน้ำชุบหยำ เคยนี่เราใช้สองอย่างนะคะ ตัวนี้เป็นเคยแกงค่ะทุกคน ทำแกง ทำส้มตำไรทำได้เพนะ เมนูที่ต้องใส่เคย เคยปุกเนียนใส่ได้ทุกเมนูค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเคยกุ้งหวานนะคะ ทำน้ำชุบนี่คือหรอยทุกคนเออ ก็จะเห็นเลยนะว่ากุ้งมาเป็นตัวๆ เลย กระปุกนี้นี่เราสามารถกินกับข้าวได้เลยนะ แต่ถ้าให้ทำเมนูอันทำน้ำชุบมันจะกินหรอยมาก ตักใส่ลงไปเลย ทำสักถ้วยเติบๆ นะ เราจะป่นตัวนี้เคยแกงไปสักปลายช้อน ลงไปเลย ส้มไปสักนิดเนาะ ห่อเคยค่ะ ห่อแบบนี้เลย ห่อแบบนี้เลยนะ ย่างเคยค่ะ หัวหอม หัวเทียม ดีปลี ดูด้านในกันเลยทุกคน นี่ เขาจะเพิ่มความหอมนะคะ ทำให้แบบกินถึงมันหรอยขึ้นนั้น หั่นเลยค่ะ เป็นชิ้น เตรียมน้ำชุบค่ะ หัวหอม หัวเทียม ดีปลี ใส่เคยค่ะ ที่ย่างไว้แต่แก่เดียว ใส่ลงไปเลย น้ำพริกเราปรุงรส ใส่แป้งหวาน ใส่น้ำตาล ใส่มะนาวค่ะ กุ้งค่ะ เราก็เอามาหั่นเลย เมื่อกี้ลวกไว้ห้าตัว แมวกินเสียแล้ว อันนี้ต้องขับรถไปซื้อใหม่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำต้มกุ้งสักหิดกัน พอได้เป็นน้ำๆ
ชิมน้ำพริกยำ แซ่บ
หรอยไหม
หรอย
เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูบ้านๆ วันนี้กินแบบง่ายๆ กินแบบมีอะไรในตู้เย็นก็กินในนั้น น้ำชุบหยำใส่กุ้ง
ผักเหมียงลวกทิ ฟิน หรอย
หรอยนะ ไม่ได้ทำกินหลายวันแล้วกันแหละ ปกติเขาจะเด็ดใบแล้วมาลวก แต่เราวันชอบแบบกินแบบนี้ อร่อยมาก